กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่โชว์ของ Channel นะครับก็ห่างหายกันไป นานพอสมควรก็วันนี้ทุกคนอยู่ในรายการหามาเล่น EP ที่ 2 แล้วครับผม ก็ จริงๆหามาเล่นเนี่ยผมอยากจะเป็นรายการที่ ออกไปล่าของเล่นด้านนอกนะครับให้ทุกคนได้ดูสถานที่ต่างๆร้านขายของเล่นต่างๆจุดที่แบบเป็นอาจจะเป็นว่าเหมือนพวกของ rare item อย่างนี้แต่ว่า เนื่องด้วยสถานการณ์ช่วงนี้ ก็ พอโควิดนะครับผมก็อยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพแต่อยากให้มีรายการนี้อยู่ก็ อาจจะเป็นหาจาก ช่องทางออนไลน์หรือว่าผมไปสรรหาของมาเพื่อที่จะมารีวิวให้กับทุกคนได้ดูกันนะครับก็ วันนี้ ไปแอบ <laughs> ได้เจ้าตัวนี้มา นี่ ของใหญ่มากอันนี้ได้มาจากรุ่นพี่ท่านหนึ่งนะครับ ก็ไม่รู้ว่าพี่เขาจะให้พูดชื่อหรือเปล่าก็ขอไม่บอกชื่อแล้วกันนะเป็น พี่ชายที่แสนดีแสนดีมากๆก็ขอบคุณพี่มากๆนะครับผม โอเค แกะเลยผมว่าหลายๆคนอาจจะรู้แล้วแหละว่ามันคือตัวอะไร หนัก หนักมาก ตัวนี้ นี่ แกะถุงเลยครับ นี่นะครับ โอเค ตัวนี้เป็น ตัวที่ผมอยากได้มากๆแล้วก็ได้มาจนได้นะครับผม ก็ตัวนี้เป็น Hulkbuster ของ Comic Cave นะครับที่เราเรียกกันหรือว่า ชื่อของเขาที่เขาใช้ก็จะเป็นตัว Omni Class นะครับตัวนี้ ของ Comic Cave ตัวนี้เนี่ยทำออกมาหลายตัวมากแล้วก็เป็น Die-cast 75% ซึ่ง สาย Iron Man น่าจะชอบเลยเพราะว่าจุดขยับดีมีไฟ นะครับผม แล้วก็ในเรื่องของ detail อะไรต่างๆค่อนข้างสวยเลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะแกะ ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ โอเค ด้านในเปิดมาก็จะมี รูปนะครับตรงนี้ สวยเลยครับสวยมาก นี่อย่างนี้ นะครับ แล้วก็จะมีกระดาษรองมาให้ชั้นหนึ่ง เดี๋ยวผมแกะให้ดูด้านในกันเลยโอเค สวยมาก <laughs> แทบไม่กล้าหยิบออกมาเลย โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับทุกคน โอ้โห มันหนัก หนักมาก นะครับ ก็ด้านในกล่องก็จะเป็น โฟมยางรองมาให้อย่างดีนะครับ แล้วก็เป็น คู่มือ ผมขอบอกกันว่าตรงนี้เป็น สินค้ามือสองที่ผมได้ต่อมานะครับ แต่ว่าสภาพคือดีมากๆนะครับ อันนี้ก็เป็นพวกคู่มือวิธีการ ขยับจุดขยับต่างๆนะครับ โอเคข้ามไปไม่เป็นไร เดี๋ยวไปรีวิว พร้อมๆกันดีกว่า โอเค ขออนุญาต ตั้งกล่องไว้ก่อน โอเค เนี่ย นะฮะ โหมันมีน้ำหนักมากๆเลยทุกคน เอ๊ะมันมีบอกปะวะว่ากี่กิโล ข้างกล่อง อ๋อ ตัวนี้คือน้ำหนักของเขาจะอยู่ที่ 4 กิโลครับทุกคน ถือว่ามีน้ำหนักเลยนะ ค่อนข้างหนักเลย อ่ะโอเค ก็ เดี๋ยวผมขอแพลนกล้อง ให้ทุกคนดูในเรื่องของ detail จุดขยับละกันครับ โอเค ในเรื่องของการแกะกล่องก็แกะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวเราไปดูพวกจุดขยับ detail อะไรต่างๆ เรื่องของไฟอะไรต่างๆกันละกันครับ โอเค ไปกันเลย เอาละครับ ผมก็ขอแผนกล้องไปมุมนี้ละกัน เดี๋ยวจะให้ทุกคนได้ดูเรื่อง detail นะครับ แล้วก็จุดขยับต่างๆ โอเค เดี๋ยวผมขอ เริ่มที่ จุดขยับก่อนละกันครับ เพราะว่า จุดขยับของเจ้าตัวนี้มันมีค่อนข้าง เยอะจริงๆ แล้วเดี๋ยวผมจะไปไล่ถ่าย detail ให้กับทุกๆคนได้เห็นอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จุดขยับของเจ้าตัวนี้นะครับ เริ่มที่ ช่วงหัวก็คือเขาสามารถเปิดตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็จะมีเป็น Iron Man Mark หลุด Mark 43 ใช่ไหมนะ43 อยู่ด้านในนะครับผม ก็อันนี้เป็นจุดขยับของส่วนหัวนะครับ เดี๋ยวเรื่องของ detail ของไฟต่างๆเดี๋ยวผมอธิบายอีกทีละกันเอาจุดขยับก่อน ก็ช่วงแขนนะครับ เขายกขึ้นมาได้ ประมาณหนึ่งเลยครับ แต่ว่า ไม่ได้ เยอะเท่าไหร่นะ ไม่เข้าแกนกันโอเค นะครับ มีจุดขยับตรง ช่วงเกราะไหล่นะครับ ตรงนี้ ก็คือ ข้อดีของ Comicave เนี่ย เขาเป็นสเกล 1:12 นะครับ แล้วก็เป็น die-cast ถึง 75% นะ ก็น่าจะสะใจจุใจสำหรับคนที่เก็บ Iron Man นะครับโอเค ช่วงแขนของเขาอะครับ พับได้ ไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่ ได้นิดหนึ่ง ได้แค่นิดเดียวจริงๆ ก็จะเป็น หมุนแขนนะครับ มันหมุนได้ 360 องศาโอเค ตรงนี้หลุดบ่อยจังเลย มันเป็นกลไก แล้วก็ สิ่งที่ผมชอบของท่อนบนตรงนี้ก็คือมันจะเป็น ลูกเล่นตรงนี้ พอเปิดออกมาแล้วมันก็จะเป็นกดด้านหลังตรงนี้ครับ มันจะมีให้กดตรงนี้ แล้วมันก็จะเปิดหน้าอกให้นะครับ ก็ ขอไปอีก <laughs> เร็วๆแล้วกันครับ โอเค แล้วก็จุดขยับตรงอื่นก็จะมีตรงนี้ รู้สึกว่าจะเป็นมันจะมีของSSF หรือเปล่านะ จะมี ตัวนี้เหมือนกัน แต่ว่าจุดขยับของ Comic Cape ผมว่าว้าวกว่าตรงที่ว่า Comic Cape มีตรงนี้ด้วย อ่ะ เพิ่มอีกชั้นหนึ่ง นี่ ขยับ ได้มากขึ้นนะครับผม โอเค แล้วก็ตรงนี้สามารถ ขยับดึงเข้าออกได้ ทั้งสองฝั่งเลย ผมไม่ค่อยกล้าขยับอะเพราะดูจาก เหมือน แกนของเขาอะครับ แกนเขาน่าจะเป็น เหล็กแล้วก็ปนๆกับพลาสติกไปเลยมันทำให้ ดูเรื่องของ พอเวลาเราขยับอะครับมันเหมือนจะ ไม่เต็มร้อยอย่างนี้แล้วกันเนาะ คือ ด้วยความที่มันเป็น die cast ถึง 75% ซึ่งมันมีน้ำหนักค่อนข้างเยอะบวกกับ วัสดุบางอย่างมันก็ยังเป็น พลาสติกเป็น PVC อยู่มันก็เลยทำให้ ยังไม่ค่อย กล้าที่จะขยับมาก นะครับ คือที่เหลือ คือจุดขยับหลักๆมันก็จะมีหัวใช่ไหมครับ มีแขน มีช่วงตัวที่ ขยับได้ เล็กๆน้อยๆแล้วก็คือช่วงขา ช่วงขานี่คือ ขยับเยอะๆไม่ได้เลยนะครับ ก็งอขาได้นะครับ ประมาณหนึ่งเลย นะครับ อ่ะขาให้ดู งอขาได้ประมาณหนึ่ง แล้วที่เหลือก็คือ จะเป็นพวกจุดขยับที่มันทำให้ ตัวหุ่นดูว้าวนะครับ ผมก็จะเป็นลูกเล่นตรงนี้ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ นะครับ ที่สามารถเลื่อนขยับได้ นะครับ ที่เหลือก็จะเป็น จุดขยับเล็กๆน้อยๆครับ แต่ มันทำให้หุ่นดูว้าว เพราะว่ามันเป็นเหล็กแล้วมันมีจุดขยับ ถ้าเทียบกับ พวก Iron Man ที่เป็นตัว Iron Man ธรรมดาอย่างเงี้ยครับ ไม่ว่าจะเป็นของค่ายMarvel Legends หรือว่า SF Figure Art ก็คือจะจุดขยับก็คือจะไม่ได้มี เยอะเท่าไหร่ มีจุดขยับเยอะแต่มันไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่พูดแบบนี้ดีกว่านะครับ อ่ะโอเค เรื่องของจุดขยับมีประมาณนี้ครับ เดี๋ยว ผมจะซูมให้ดู ตัว detail ชัดๆ แล้วก็จะให้ดูลูกเล่นที่เขามีมาให้นะครับผม เอาละครับ เดี๋ยวเราจะมาดู detail กัน ชัดๆแล้วกัน โอเค ผมจะเริ่มที่ ส่วนหัว คือ detail ของเขาค่อนข้าง ทำออกมาดีมากครับ ไม่ว่าจะเป็น ตอนแรกอะผมดูผมตกใจเหมือนกันว่าเป็นรอยพวกแบบ เฮ้ย รอยถลอกหรือเปล่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่า แต่ว่าคือทางค่าย Comicave เขาตั้งใจจะทำออกมาให้มันเป็นเหมือน damage ของตัวหุ่นนะครับ ก็คือมีรอย สีถลอกนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูลูกเล่นเพิ่มเติมนะครับ ก็คือตรงนี้จะเป็นตัวของ รางถ่านนะครับ ตรงนี้จะเป็นสวิตช์ของรางถ่านจุดที่1นะครับ ก็คือจะเป็นไฟ ด้านหลังกับ ไฟด้านหน้านะครับ นี่ สิ่งที่ทำให้ผมอยากจับเจ้าตัวนี้ก็เพราะ <laughs> แบบนี้นี่แหละครับ มันมีลูกเล่นแล้วคือมันมีไฟแบบ โอ้ยไฟมันเยอะมากทุกคน มันทำให้แบบตัวหุ่นดูสวยมากๆโอเค เดี๋ยวผมให้ดู ส่วนหัว ก็คือจุดตรงนี้ก็จะเป็นไฟตัวนี้ นี่ แล้วก็กลับเข้าไป สวยมาก อาจจะดูมืดๆหน่อยนะครับ ผมปิดไฟเพราะว่าจะได้เห็นไฟจากเจ้าตัวหุ่นชัดๆนะครับ ก็ detail ส่วนอื่นคือ เขาทำออกมา ค่อนข้างดีเลยครับทุกคน มี detail อะไรที่ค่อนข้างจะคมชัดมาก คือแบบ เนี่ยเขาทำแบบ เป็นเหมือนสายไฟ เป็นอันจะเป็นยาง ตัวยางทำเป็นสายไฟไว้ด้านในนะครับ โอเค เดี๋ยวให้ทุกคนดู ไฟให้ครบทุกจุดแล้วกันครับ โอเค มีด้านหน้า มีด้านหลัง มีตรงหัวใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีตรง มือทั้งสองข้างนะครับ ตรงนี้ก็จะ ต้อง ถอดออกมา ค่อนข้างแข็งนิดนึงนะครับ โอ้ยแข็งเลย ตรงมือตรงนี้ครับ ถอดออกมาก็จะเป็น ราง ตรงนี้จะเป็นที่ใส่ถ่าน แล้วก็จะมีสวิตช์เปิด ตัวนี้ อยู่ด้านในนะครับ ใส่เข้าไป ทั้งสองข้างนะครับ ทั้งสองข้างเลยแต่ผมถอดออกมาอันนี้ถอดง่ายกว่า ด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้คือ detail อีกจุดหนึ่งที่ผมชอบก็คือ มีรอย damage ใช่ไหมครับ แล้วก็ ถ้าเป็นตัวอื่นเหมือนไอรอนแมนธรรมดาเนี่ยมันก็จะแค่เปลี่ยน part มือเฉยๆใช่ไหมครับ แต่จะเป็นตัวนี้ก็คือจะทำเป็น จุดขยับตามข้อนิ้วเลยครับ มันทำออกมาให้แบบเราสามารถ กำหมัด <laughs> กำหมัดได้เลย จะขยับตรงข้อนิ้วทุกๆข้อเลยครับ แล้วก็จะมีนี่สามารถขยับ ได้นะครับ ก็ใส่ประกอบกลับเข้าไปแล้วก็ สามารถขยับข้อมือได้ นะครับ อ่ะโอเค จุดถัดไปก็คือจะเป็นตรง ไฟตรงนี้ครับ จะมีรางตรงนี้ แล้วก็ เปิดไฟ แล้วก็ปิดตรงนี้ ตรงนี้เขาจะเป็นแม่เหล็กนะครับ ดูดไว้ ไฟจะเป็นช่วงขาตรงนี้ แล้วก็ ตรงใต้ฝ่าเท้านะครับ แล้วก็จะเป็นตรง หัวเข่ากับตรงนี้ด้านหน้าขาตรงนี้ เดี๋ยวผมขอเปิดทั้งสองข้างก่อน โอเค เดี๋ยวให้ทุกคนดูแบบเต็มๆตัวแล้วกันครับ เอาละครับ อันนี้ผมก็เปิดไฟครบ ทุกจุดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็คือจะไฟทั้งหมดนะครับ จะมีตรงตา1จุดตรงนี้นะครับ 2 3 4 5 6 7 8 9 ด้านหลัง ด้านท้ายใต้เท้านะครับ 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 19 จุดที่เป็นไฟนะครับ แต่ก็จะมีสวิตช์เปิดแค่ 1 2 3 4 5 6 7 7 จุดนะครับ คือสิ่งที่ทำให้ผมว้าว เจ้าตัวนี้มีเยอะมากๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้แอบแฟนซื้อมา <laughs> ก็ คือตอนแรกก็อยากจะแอบแต่ว่าด้วยความที่ว่ากล่องมัน ค่อนข้างใหญ่ <laughs> เอาเข้าบ้านมาก็คือเห็นมาแต่ไกลเลยครับ ก็ โดน <laughs> ด่าไปชุดหนึ่งนะครับ โอเค ก็ตัวนี้นะครับ เวลาเราจะเก็บใช่ไหม เราก็นี่ครับ ดันเจ้าตัวนี้เข้ามานะครับ แล้วก็ ดันตัวนี้หุบ มันจะมีล็อกของมันอยู่ครับ แล้วก็ปิดอันนี้ ดันเข้า แล้วก็ปิดล็อก มันจะมีล็อกของมันอัตโนมัติ ถ้าเกิดเรา อยากจะ เล่นนะครับ ก็คือกดตรงปุ่มบนนี้ มันก็จะ ให้เราอัตโนมัติเลยครับ <laughs> รอบนี้ก็อาจจะรีวิวติดๆขัดๆหน่อยครับ พอดีว่าห่างหายจากคลิปรีวิวไป ค่อนข้าง นาน นานเหมือนกัน เพราะว่าติดงานประจำอยู่ก็ได้มา ก็เพิ่งจะมีเวลาถ่ายคลิปให้กับ เพื่อนๆได้ชมกัน ก็ขออภัยถ้าเกิดพูดอะไรติดๆขัดๆไปบ้างนะครับ โอเค ก็ ไม่รู้ว่าจะรีวิวอะไรเหมือนกันก็ <laughs> หลายๆคนน่าจะ มีเจ้าตัวนี้ไว้เล่นเล่นกันแล้วแหละเนาะ ก็ ขอให้คะแนนเลยแล้วกันครับ ตัวนี้ผมขอ ถ้าเต็ม 10 ผมขอให้คะแนนที่ 9.5 แล้วกันครับ อีก 0.5 ที่ผมหักคะแนนเพราะว่า ขอหักคะแนนในเรื่องของ พวกที่เป็น จุดขยับเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ มันเป็นด้วยความที่ว่าตัวหุ่นมันเป็นไดแคสแล้วจุดขยับมันเป็นพลาสติก มันมีโอกาสสุ่มเสี่ยงที่เนี่ยครับพวกจุดขยับอะไรอย่างเงี้ยครับ เล็กๆน้อยๆ มันมีโอกาสสุ่มเสี่ยงที่มันจะหักง่ายมากๆ เพราะว่าน้ำหนักของตัวหุ่นค่อนข้างเยอะแล้วจุดขยับเป็นพลาสติกเนาะก็ขอคะแนนแค่ตรงนี้ส่วนที่เหลือคือจุดขยับ detail คือผมว้าว ว้าวมากๆนะครับ ก็ โอเค ประมาณนี้แล้วกันครับ เดี๋ยว ก่อนจบเดี๋ยวผมถ่าย เจ้าตัว นี้ pan ให้กับทุกคนได้เห็น detail กันชัดๆอีกทีแล้วกันครับ ก็ อะไรที่ผิดพลาดในคลิปนี้นะครับ พูดผิดติดขัดไปก็ขออภัยทุกๆคนมาณที่นี้ด้วยนะครับ ก็ห่างหายไปค่อนข้างนาน เดี๋ยวจะพยายาม ถ่ายคลิปอัพคลิปใหม่ให้กับทุกๆคนได้ชมกันนะครับ ผมก็ขออภัยด้วยที่ห่างหายกันไป ก็ช่วงนี้ โควิดกลับมาอีกแล้วครับ ทุกคนก็ทั่วประเทศแล้ว อยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ก็ถ้าไม่จำเป็นจริงๆ ก็อย่าเพิ่งออกไปไหนนะครับ อยู่บ้านนะครับ อยู่กับครอบครัว พยายามล้างมือบ่อยๆกลับถึงบ้านก็อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับ ผมก็ดูแลสุขภาพกันด้วยครับ ผมเป็นห่วงทุกคนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องโชว์ของไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะครับ ผมสำหรับต้นคลิปนี้นะครับ ก็ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ